อีสเตอร์เอกมันคือความลับเล็กๆ น้อยๆที่ใส่มาในเกม อาจจะเป็นมินิเกม คำพูดเล็กน้อย กราฟิกง่ายๆ ส่วนใหญ่พูดถึงเรื่องอื่นที่ไม่ได้อยู่ในเกมของตัวเอง อาจจะเป็นข่าวสารบ้านเมือง บุคคล หนัง หรือแม้แต่ล้อเลียนเกมอื่น ด้วยเหตุผลที่ต่างๆกันไป ขำๆบ้าง รำลึกถึง เคารพ แต่สำหรับคนเล่น มันเป็นรางวัลสำหรับคนตาดี แต่ก็อาจจะมีบางคนที่พลาดไปบ้าง วันนี้ผมเลยจะมาเล่าถึงเกมที่มีอีสเตอร์เอกเป็นเกมของคนอื่น ไปดูกันว่าเกมไหนอยากล้อเกมอะไรกันบ้าง แล้วก่อนจะเริ่มช่วยเลื่อนลงไปกดไลค์วิดีโอ และถ้าดูจบแล้วชอบ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ อันแรกเลยคือ อีสเตอร์เอ้กของเกม Doom ในเกม Visage เกมสยองขวัญมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก PT ของฮิเดโอะโคจิมะเรื่องราวของตัวเอกที่ตื่นขึ้นมาในบ้านหลังหนึ่ง และพบว่าเขาไม่สามารถออกจากบ้านได้เป็นเวลามากกว่า 21 วัน และที่นี่ก็มีสิ่งสยองขวัญต้อนรับเขาอยู่อย่างอบอุ่น เกมนี้เป็นเกมที่เล่นกับจิตวิทยา เน้นการสำรวจตามหาความจริง ตามหาเบาะแสที่เกมหย่อนไว้ให้ มาพร้อมกับบรรยากาศสุดสยอง ดนตรีหลอนๆ ที่พร้อมจะมีอะไรโผล่มา jump scare เราแบบตลอดเวลา พูดได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่เหมาะกับคนที่จิตใจอ่อนแออย่างผม <laughs> แต่มันมีห้องอยู่ห้องหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปได้ ที่นั่นมันจะมีลูกซองกระบอกใหญ่วางล่อตาล่อใจอยู่ แน่นอนว่าคนเล่นเกมนี้ใครบ้างจะไม่หยิบดู และทันทีที่หยิบลูกซองนั้นขึ้นมา เสียงดนตรีเมทัลมันๆก็ดังขึ้นมาทันที จังหวะแบบนี้เนี่ยเลือด Doom Guy มันสูบฉีด ขาดแค่สูทเขียวอย่างเดียว ก็พร้อมลุยปีศาจแล้ว ดนตรีมันดังขึ้นเรื่อยๆครับ และเกมมันบิ้วเหมือนกับว่าเกมกำลังจะเปลี่ยนแนว แต่สุดท้ายมันเป็นแค่อีสเตอร์เอกแกล้งคนเล่นเฉยๆ เพราะทันทีที่หยิบปืนขึ้นมายิง ก็มีกระดาษปลิวออกมาจากปากกระบอกปืน เป็นการปั่นคนที่กำลังกลัวให้ฮึกเหิมเล่นๆ สุดท้ายต้องกลับไปวิ่งหนีผีเหมือนเดิม ตัวละครหดหู่จนโยนลูกซองทิ้งเหล่าสตรีมเมอร์ที่เล่นก็หดหู่ไม่แพ้กันครับ ลองดู
Let's go. Wait.
I knew it was too good to be true. <laughs>
Just Cause ภาค 4 และ Getting Over It ผมว่าหลาย ๆ คนคงรู้จัก Just Cause ดีอยู่แล้ว มันคือ Action Adventure Open World ที่มีกิจกรรมต่าง ๆ ให้เราทำ และมีแอคชั่นมัน ๆ เพี้ยน ๆ มีหลายอย่างอยู่เหนือกฎฟิสิกส์ และเกมก็มี Easter egg มากมาย และหนึ่งในนั้นคือ Easter egg จากเกม Getting Over It with Bennett Freddy Getting Over It เนี่ย มันเป็นเกมที่เล่าเรื่องราวของชายเปลือยครึ่งตัว ที่ติดอยู่ในไหและต้องใช้ค้อนปอนไต่นู่นไต่นี่ เพื่อไปให้ถึงเส้นชัย แต่ไต่เท่าไหร่ก็ไปไม่ถึงไหนสักที เพราะว่ามันจะร่วงลงมากลับมาอยู่จุดเดิม เป็นเกมที่ฝึกสมาธิและชวนหัวร้อนแบบสุดๆ มันถูกยกมาใส่ใน Just Cause ครับ แล้วไม่ได้มาแบบขำๆ แค่เป็นไหให้เราเห็น แต่ยกมาเลยทั้ง gameplay คือใน Just Cause เนี่ย ถ้าเกิดเราไปเจอไอ้ไหนี่ มันจะเป็นไหโง่ๆวางอยู่เป็นอีสเตอร์เอกตัวเอกของเราสามารถหย่อนตัวลงไป แล้วพอหย่อนลงไปเท่านั้นแหละครับ gameplay ก็จะตัดเป็นภาพกว้าง ไปสู่มุมมองของเกม Hey Getting Over It เรียกว่ากลายเป็นคนละเกมกันเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่นั้นครับ นอกจาก gameplay แล้วเนี่ย เกมยังล้อบรรยากาศของ Getting Over It คือมีคนบรรยายในเกมด้วย เรียกว่าล้อเสมือนเลยครับ ต่อมาคือด่านลับวัวของ Diablo Diablo เป็นเกมแอคชั่น RPG ในตำนาน ที่มีด่านลับสำหรับฟาร์มของ และมอนข้างในนั้น จะเป็นวัวทั้งหมด มันชื่อว่าด่านลับวัว Secret Cow Level ถือว่าเป็นมีมในตำนานของวงการเกม มันเป็นด่านที่ตอนแรกเป็นข่าวลือในอินเทอร์เน็ต แต่พอผู้พัฒนาเห็น เขาก็เลยเอามาใส่ในเกมจริงๆซะเลย เป็นเอกลักษณ์ของเกม ที่เรียกว่าอีสเตอร์เอกก็ได้ แต่ที่พูดมาทั้งหมดมันไม่เกี่ยวอะไรกับเกมนี้ครับ เพราะไอ้ด่านลับวัวเนี่ย มันถูกล้อและเอาไปใส่ในเกมเกมอื่นมากมาย อย่าง Final Fantasy 7 ภาคต้นฉบับ ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขถูกต้อง ไฟล์เซฟของเราจะกลายเป็นชื่อเซฟว่า Secret Cow Level หรือแม้แต่ Watch Dogs 2 ฉากเปิดตัวที่พระเอกเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ เขาก็บ่นเหมือนกันว่านี่มันยังกับ Secret Cow Level หรือ Minecraft ก็มีdungeon ด่านลับวัว Witcher 3 ถ้าเราฆ่าวัวมากๆ ก็มีเทพวัวออกมา เรียกว่าด่านลับวัวเนี่ย โดนแซวยับครับ ต่อมาคือ Goat Simulator 3 ภาค 3 ของเกมแพะสุดป่วน ถ้าด่านลับวัว เป็นด่านที่ถูกเอาไปล้อมากที่สุด เกมแพะก็เป็นเกมที่ล้อชาวบ้านเยอะสุดๆเหมือนกัน ด่านลับวัวก็เคยล้อ แต่เกมแพะเนี่ยล้อเขาไปทั่วครับ และถ้าไม่ล้อคงถือว่ามาไม่ถึง Goat Simulator มันเต็มไปด้วยอีสเตอร์เอ็กของเกมอื่นมากมาย คิดดูครับ ขนาดตัวอย่างของเกม Goat Simulator ยังเอาตัวอย่างของ Dead Island ภาค 2 มาล้อเลียน แต่อันหนึ่งที่ล้อหนักเลยคือฉากเปิดเกมของเกมนี้ครับ เป็นฉากเปิดของเกม Skyrim คือใน Skyrim เนี่ย ตัวละครจะถูกจับมานั่งรถม้าเก่าๆ และกำลังถูกนำไปสู่ลานประหาร ส่วนใน Goat Simulator ก็ไม่ต่างกัน คือเปิดมาเนี่ย เราจะเป็นแพะที่ถูกจับอยู่บนรถ แล้วเจ้าของรถก็บอกว่าเขาจับเรามา และกำลังถูกขับแทรกเตอร์เข้าไปในฟาร์ม แต่อีกอีสเตอร์เอ็กหนึ่งก็คืออีสเตอร์เอ็กจาก Fallout ครับ คือในเกมเนี่ยมันจะมีฐานลับซ่อนอยู่ในแท้งน้ำ และที่นั่นมันเหมือนจะมีการทดลองบางอย่าง ถ้าเกิดเราเอาแพะเข้าไปได้ แล้วกดปุ่มสีแดง จะมีระเบิดนิวเคลียร์รูปร่างคุ้นหน้าคุ้นตา ตกลงมาในเมือง แต่ถ้าเกิดเราเอาแพะของเราไปสำรวจ เอาหัวไปชน เมืองก็จะระเบิดอย่างกับสงครามนิวเคลียร์ แต่เมืองระเบิดแล้วไม่พอครับ บรรยากาศของเกมก็เปลี่ยนไปด้วย ไม่ใช่แค่นั้น แพะของเรายังได้ชุดวอลมาใส่ด้วย เป็นวอลหมายเลข 56 แล้วยังไม่พอครับ NPC ในเกมก็เหมือนจะโดนกัมมันตภาพรังสี แล้วก็กลายพันธุ์มีแขนขาใหม่งอกออกมา เป็นการแซว Fallout แบบขำๆครับ Talos Principle ภาค 2 เกมนี้เนี่ยเป็นเกม First Person Puzzle เกม Puzzle มุมมองบุคคลที่ 1 ที่เราจะได้รับบทเป็นหุ่นยนต์ Android 1K ที่ต้องออกเดินทางเพื่อแก้ปริศนาและตามหาความจริงของเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในชุมชนของเขาและตัวเขาเอง เกมนี้ไม่ใช่เกมแอคชั่นเดินหน้าลุยแหลก แต่เป็นเกมเดินหน้าแก้ puzzle และเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีผู้สร้างเดียวกับ Serious Sam เพราะงั้นเกมมันก็เลยเต็มไปด้วย Easter egg ของ Serious Sam มีทั้งเครื่องเกม มีทั้ง standee ตัวละคร คืออีสเตอร์เอ้กจาก Serious Sam เยอะไปหมดถ้าเราตาดี แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังมีอีสเตอร์เอ้กของเกมอื่นอยู่ด้วย อย่างในภาคแรกเนี่ย มีอีสเตอร์เอ้กของ Portal เกม puzzle มุมมองบุคคลที่ 1 เหมือนกัน และในตัวอย่างภาค 2 ของ Talos Principle ก็เอา GLaDOS AI จาก Portal มาทำโฆษณาเลยทีเดียว ไม่พ้น Pac-Man ก็เคยโผล่ในเกมนี้มาแล้ว Minecraft ในเกม Torchlight ภาค 2 Torchlight เนี่ยเป็นเกม action RPG ลุย dungeon ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Diablo ในเกมเราจะได้สร้างตัวละครไปลุยกับฝูง monster เข้าไปใน dungeon ที่แผนที่ของเกมถูกสุ่มสร้างขึ้นมา เพื่อให้การลุย dungeon แต่ละครั้งแปลกใหม่และกลับมาเล่นได้เรื่อยๆ และถึงเกมนี้จะได้แรงบันดาลใจจาก Diablo แต่อีสเตอร์เอ้กที่พูดถึงในวันนี้ คืออีสเตอร์เอ้กจาก Minecraft ครับ ในช่วง Act 3 ของเกม จะมี dungeon หนึ่งปรากฏขึ้นมาแบบสุ่ม มันเป็น dungeon เล็กๆ ที่พอเราเข้าไป เราจะเจอกับ creeper monster จาก Minecraft ที่ระเบิดตัวเองได้ อีกเกมคือ High On Life อันนี้เป็นการแซวเกม Fallout ครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมยิงสุดปั่นที่พวกปืนสามารถพูดกับเราได้ แล้วก็มีมุกตลกอะไรมากมาย ในเกมช่วงต้นเกม เราจะได้เจอกับเอเลี่ยนเด็กที่มันโผล่มาด่าเรา มันจะด่าเราเยอะมากๆ ซึ่งถ้าเกิดเรากดยิงเกมมันจะไม่ให้ยิงครับ แต่ถ้าเกิดเราหมั่นไส้แล้วกดยิงย้ำๆยิงไปเรื่อยๆ สักพักมันจะยิงได้ แล้วไอเด็กนี่จะตาย แล้วมันก็จะขึ้น achievement ว่า Fallout doesn't let you do this แปลว่าแม้แต่ Fallout ก็ไม่ให้ทำแบบนี้นะเว้ย เพราะว่าจริงๆใน Fallout เนี่ยมันยิงตัวละครเด็กไม่ได้ครับ และสำหรับ High On Life เนี่ยตัวละครที่เรายิงมันก็ไม่ใช่เด็กจริงๆครับ เป็นตัวละครที่โตแล้ว แต่ achievement นี้ก็ให้มาแบบปั่นๆ Emily is Always เกมนี้เนี่ยเป็นเกม novel ที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากหน้าจอแชท MSN เกมจะพาเราย้อนอดีตไปสู่ยุคของ MSN โปรแกรมแชทชื่อดังของเด็กยุค 90 ตัวเกมเนี่ยจะมีสาวที่ชื่อเอมิลี่ให้เราแชทด้วย feel รักวัยใส ๆ แต่อย่าเพิ่งใจฟูครับ เพราะเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมอกหัก simulator spoil ในเรื่องเลยแล้วกัน ไม่ว่าเราจะคุยอะไรกับเอมิลี่สุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่เอาเราครับ เราจะถูกทิ้งแบบอกหักหลงรักเพื่อนทาง M แต่มันก็มีอีสเตอร์เอ้กเล็ก ๆ อยู่ คือถ้าเกิดตอนที่เราเล่นเนี่ย เราตั้งชื่อว่า Half-Life เอมิลี่จะยิงมุกใส่เราครับ เธอจะพิมพ์มาหาเราว่าเธอคือเกมนิวเวลและนี่คือเรื่องบังหน้า เพื่อเอาไว้ให้คนลองเล่น Half-Life 3 Beta เท่านั้น ยินดีด้วยที่จะได้เล่น Half-Life 3 Beta จริงๆ ต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ Half-Life กำลังดังพอดี แต่ถ้าว่ากันตามไทม์ไลน์ก็คือตอนนั้นยังไม่มีภาค 2 เลย และถึงเอมิลี่จะพูดงั้น แต่ในเกมไม่ได้มีให้ลองนะครับ เอาเป็นว่าความจริงก็คือคุณยังไม่มีสิทธิ์ได้เล่น และในอนาคตจะได้เล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ และนี่แหละครับ คือเกมที่อยู่ในเกมอื่น และมาในรูปแบบ Easter egg มีทั้งมาน้อยมามาก มาเป็นคำพูดมาเป็นภาพ มาเป็นยันมินิเกม แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอเกมในเกมอื่นไหมมีเกมอะไรมีอีสเตอร์เอ้กอันไหนลองเล่าให้ฟังกันได้สำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ